สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับวันนี้ผมจะทำกำไรระยะสั้นในช่วงเวลา 16:26 น.โดยประมาณนะครับและวันนี้ผมจะ trade คู่สกุลเงิน GJ นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นจากทุน เพียงน้อยนิดนะครับ มาลุ้นกันว่า ผมจะสามารถ ทำกำไรต่อเนื่อง 3 รอบสำเร็จหรือไม่นะครับวันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ 3 รอบนะครับได้กำไรเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะครับรอบที่ 1 ครับ ลงมาลงมาลงมาเลยโอเค นะครับ อย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับเอารอบที่ 2 ครับเครื่องบินทะยานฟ้าครับ จุดพิฆาตบังเกิดเราก็สามารถเปิด Order ได้อย่างมั่นใจนะครับ เครื่องบินทะยานฟ้าขึ้นไปขึ้นไปโอเค ยอดเยี่ยมนะครับ เทคนิคดีๆเช่นนี้นะครับท่านใดสนใจเข้าเรียนรู้เทคนิคก็สามารถติดต่อทักไลน์ ID ได้ครับที่ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่ต้องไป ลังเลสงสัยนะครับนำเทคนิคไปฝึกซ้อมนะครับเดินตามระบบสยบกำไรนะครับ ได้อย่างแน่นอนนะครับ สรรพสิ่งในโลกนี้นะครับเป็นของไม่เที่ยงท่านต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ ประมาณตนเองอย่าประมาทนะครับ ได้กำไรแล้วต้องหยุดนะครับรอบนี้มาลุ้นกันว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับผมตั้งเป้าไว้ที่ 3 รอบนะครับ รอบนี้รอบที่ 2 นะครับ รอบที่ 2 จะสำเร็จไหมอีกนิดเดียวโอเค ขึ้นมาเป็น989 บาทเรียบร้อยครับต่อไปรอบที่ 3 รอบสุดท้ายนะครับระยะสั้นจริงๆนะครับท่านไม่ต้องไปโอเคครับจระเข้อ้าปากครับ เราจะใช้เวลาไม่นานนะครับในแต่ละครั้งในแต่ละ รอบที่เรา trade นะครับ รอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายรอบเย็นอย่างนี้เรา จะต้องพิชิตเป้าหมายอย่างรวดเร็วนะครับอย่านั่งแช่นะครับการนั่งแช่นั้นมีโอกาสแพ้อย่างแน่นอนนะครับ ได้กำไรแล้วก็ต้องหยุดนะครับหยุดก่อนโอเคครับรอบที่ 3 รอบสุดท้ายจะสำเร็จหรือไม่ลงมาลงมาลงมา ลงมาเลยมาลุ้นกันครับว่าจะ สำเร็จไหมครับ มีแนวโน้ม น่าจะเป็นของเรานะครับเอาลงมาลงมาลงลงมาลงมาลงมาสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป ลงมาเลยสำเร็จไหมครับรอบนี้ โอเคนะครับสำเร็จตามเป้าหมายนะครับ3 รอบนะครับโอเคครับงั้นก็ขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ